ฝนตก สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมาถ่ายบรรยากาศฝนตกเบิ่งแหน่ ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเบิ่งดู ฝนตกคักตกแน่ เทิงตกเทิงลมซ้ำเบิ่งแหน่ โอ้ย ตกคักตกแน่ ให้น้ำสิบ่ท่วมซะติหั่น ที่แรกนึกว่าฝนสิบ่ตก ว่าสิไปหดน้ำต้นไม้พะนะ บัดนี้ตกบึมบั่มบึมบั่มมาพี่น้องเอ้ย อากาศ ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้ชมพี่น้อง ฝนตกแฮง ถ่ายบรรยากาศฝนตก ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ฟ้าก็เหลี่ยมแป๊บๆ อยู่พุ่น แต่ว่าแฮงถ่าย ย้านฟ้าอยู่เด้ แต่แฮงถ่ายพี่น้อง ย้านฟ้าอยู่ แต่ว่าแฮงถ่าย ถ่ายบรรยากาศฝนตก บรรยากาศฝนตก ฝนตกแฮงแฮง ฝนตกเป็นฝั่งเป็นฝั่งมาก ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮง ย้านฟ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ไปเขียนคำว่าโกหก ไปเจ้าของพี่น้องเด้อ แก่เด้อ ถ้าสิไปเขียนคำว่าแก้ไข มือจั่งใดจั่งค่อยไปถือคำว่าโกหก มันบ่ฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ด แล้วไปเฮ็ดต่อเสริมเฮ็ดว่าปล่อยคลิปไปแล้ว เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องดังยากฟ้าพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์ ขออนุญาตลงไลฟ์ข้าวเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ ขอบคุณกำลังบอก ขอบคุณสายขอบคุณกำลัง ขอบคุณที่มาดูย้อนหลัง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ติดตามมาเด้อ ขอบคุณความดี โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อ เอาไว้เจอกันไลฟ์หน้า ไลฟ์นี้ก็สิขออนุญาตลงก่อนเด้อพี่น้อง ย้านฟ้าแฮง สวัสดีค่ะ บาย โอ้ย ย้านฟ้าแฮงพี่น้อง ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ทันเซาตกดอก แต่ว่าแฮ่งย้านฟ้า เอาไว้อันนั่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ย้านแฮง เดี๋ยวจั่งค่อยสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งใหม่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบคุณหลายๆ โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ โอ้ ลงปิดคลิปก่อน เว้าผิดพี่น้อง ว่าแต่ลงไลฟ์ว่าหั่น ลงไลฟ์อีกช่องหนึ่ง เฮ็ดอยู่สามช่อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องค่ะ กดติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ก็ได้ หวัดดีค่ะ